เมี่ยงทะเลนะจ้าพี่น้องจ้า หนึ่งกุ้งหนึ่งหมึกกระตอย หอยนางรม น้ำจิ้มซีฟู้ด มีขาวลวก ผักข้างเคียงก็มีผักสลัด มะระ ผักบุ้ง มาจ้าพี่น้องจ้ามาตั้งกล้องกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
มาเด้อจ้าเด้อมากินเมี่ยง เขาเอิ้นว่าเมี่ยงทะเล อาหารซีฟู้ด มีหมึกมีกุ้งด้วยจ้ะ
หมึกไข่เต็มเลย
กุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็
หอยนางรม
หอยนางรม ผักข้างเคียงกับที่บ้านนี่แหละจ้ะมะระขี้นก แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็มีผักตังโอเนาะ
ผักบุ้ง
แล้วก็มีเด้อ
นี่ผักบุ้ง
กล้องมันก็สิลายๆมัวๆทนเบิ่งไปก่อนเนาะ ไผสิเบิ่งก็เบิ่งไผบ่เบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง แล้วแต่
โอ้ไข่จุก
มาจ้ะมากินนำกันก็สิไปกินไปแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
แม่ดูดิไข่เด้งเด้งเด้งเลย
ไข่เด้งอ่ะ
กินได้หมดแหละของเผ็ดบ่เผ็ดมันบ่เกี่ยวดอก
ไข่ทะลักเลยเหรอ
สแต็กบ่โลดตายไปก็บ่ได้แดกแล้วแหละ มันบ่ได้สนใจไผทั้งนั้นเด้ไผสิเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง
อืม
อืม งัวกินยาก งัว
อืมอร่อยเนาะผักไอ้น่ะตั้งโอ
นี่เมื่อกี้นี้ครับ
อืม แซ่บ
นี่คุณ ทำอย่างนี้ แล้วก็ขอน้ำจิ้มหน่อยเด้อ น้ำจิ้มจะเวอร์เวอร์เวอร์เลย ราดน้ำจิ้มลงไป
แซ่บว่ะ
ราดน้ำจิ้มลงไป
ผักสลัด
แล้วก็เอา นี่หน่อยหมู
เละไปนะหมีเนาะ
อืม ไม่รู้แมนเกินไป
ให้ช้อนหน่อย
อืม
ฮะ
กินได้เหรอทั้งตัว
อืม
ตัดเอาเนี่ย ช้อนตัดเอา
ไม่เป็นไร
ตัดเอา
แม่กินได้ไหม
มันจะหก เนี่ยนะช้อนตัดเอา
ไม่มีมีดมาตัดเนาะ
อืม
ช้อนนะ เนี่ย
สีกมันหลุดแหละ
แล้วแกมผักเอา
นี่เห็นบ่ สีกไปสิ้นๆน่ะ แล้วก็ผีปอบแหละ นี่ไข่มัน
อืม
แน่ไม่ค่อยเห็นดอกกล่องมันลาย
ไม่ต้องอะไรใส่เปลือกกุ้งนี่นะ
อืม
มี
มันน่าจะกินอะไรล็อกเกอร์อะ กินไหมล็อกเกอร์ ไม่ได้กินมังกร
กินล็อบสเตอร์
ล็อกเกอร์
หาซื้อบ่ได้
ไม่ใช่กินมังกร
เอาโอ่งมังกร กินได้เหมือนแหละหาซื้อกิน
อยากก็กิน
อยากก็กินง่ายๆไม่ต้องไปรอใคร เราทำด้วยลำแข้งลำขาของเจ้าของ บ่ได้ไปอาศัย ผู้ใดเขา
ไข่ปลาหมึกเกสทะลักเลยอะ ทุกตัวเลยไข่ น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อย
เผ็ด
มีขาว เขาเอิ้นกินแบบกินเมี่ยงได้แบบนี้เมี่ยงเมี่ยงรู้จักเมี่ยงบ่
เมี่ยงทะเล
เมี่ยงทะเล
อืม
เนี่ย พอกุ้งต้ม
พอกุ้ง
ไม่กุ้งเผา กุ้งนึ่ง
กุ้ง
เจ๊เอากุ้งทำเมี่ยงเนี่ย
นี่
ทำเป็นหลายชิ้นเนี่ย
ก็ติดใจปลาหมึกอยู่ตอนนี้
กัดกัด เวลากัดกัดทิ้ง โอ้ ตัวละคำเลยคำโอ้
ครับโอ้ ไม่ติดคอนะลูกค่อยๆกิน เดี๋ยวมีพวกโลกสวย มันบอกว่าตะกะอีก พวกผีปอบตัวพวกนี้ แดกขี่กินนอนด้วยกันยังมาหาว่าแต่คนนั้นคนนี้ ไม่ได้สนใจเลยนก สั่งโลดอยากสั่งก็สั่งโลด ไม่แคร์ใครทั้งนั้น บ่ได้ยืมอากาศ บ่ได้ยืมออกซิเจนผู้ใดหายใจ แคร์เพื่อ สิเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง ก็บ่ได้แคร์ บ่มีคนเบิ่งก็ช่างหัวมัน แค่นั้นแหละ สิไปยากหยัง บ่ได้เฮ็ด YouTube ก็บ่ได้อดตายเลยล่ะ บางเทื่อเบื่อๆอยู่อยากสิเลิกเฮ็ดอยู่ รำคาญ
กุ้งทำโอ
นี่เราผักอยู่ไหน
ต่อไปของเรากุ้ง น้ำจิ้มอร่อยรสเด็ดเผ็ด
หอยก็อร่อยนะ เด้งละข้าว วันนี้ใครหุงข้าว
ฟ้า
อาหารอร่อยอยู่ที่น้ำจิ้ม
อืมใช่ ซีฟู้ดบางร้านกินไม่ได้นะ
อืมน้ำส้ม
หวาน
มีน้ำจิ้ม อาหารซีฟู้ดไม่ใช่ว่าจะอร่อยทุกชาทุกร้าน
ที่เราไปกินไหม
อืมไม่ได้เรื่อง
อะไรนะบางแสนนะ
ไม่ได้เรื่อง แพงซื่อๆหมดไปเท่าไหร่ เกือบพัน ไม่ได้เรื่อง
คนละกี่บาท
ทั้งหมึกทั้งกุ้ง
กุ้ง กับ
หมึกก็เท่าไหร่จานไทย300 กว่าบาท
ที่ไหน
แพงแล้วก็ไม่ได้เรื่องเลย
ที่ไหน
บางแสนไงตอนที่แม่ไป ชลบุรีอ่ะ
อ๋อ
แม่ไปโอนรถอ่ะ
อืม
ปีที่แล้วมั้ง
น้ำจิ้มไม่อร่อยก็จบละ กุ้งกับหมึกจบชีวิต
จบ อืมถ้าไม่สดนี่คือจบเลย
จบ
จำจิ้มอร่อยได้หมึกเน่า <laughs> กินบ่
หมูไม่เน่านะ หมูอร่อย
โอ้เกสไข่
โอ้โห
ไข่ เอาไข่
ไข่ยั่ว มาลูก
ไข่หมึกยั่วๆจ้า
คนเฮ็ด YouTube เขากินโชว์อ่ะมันจำเป็นที่จะต้องกินแบบพอดีจ้ะ
ถั่ว
ถ้ากินแบบพอดีเขาบ่เรียกว่ากินโชว์ให้คนอยากนำ กินแบบเรียบร้อย เขาบ่เฮ็ดกันหรอก YouTube อ่ะ ต้องเข้าใจจุดนี้อย่าโลกสวยให้มันมาก
อืม
ไปมัน
ยัด
เขากินกันอยู่ทุกช่องเนี่ย ช่องกินโชว์อะ เขาบ่ได้ประกวดการกินสวยกินงามมารยาทแบบนั้น คนไทยจะตีกันตายอะไรยังมีคนมาดราม่าสิมากัดแต่ อีคนอียูอีตัวเดียวเนี่ยแหละ
เดี๋ยวจะพาไปกินปลาสะแงะ อยากปลาสะแงะไหม
ภาคใต้ไง ใช่ไหมภาคใต้ภาคเหนือนะ
มาดูกันกุ้งกับปลาหมึกอันไหนจะหมดก่อนกัน
เอ้ยแมวแมว
นี่กุ้งตัวใหญ่ๆคำเดียว
มันเป็นปลาหายากชนิดนึงนะ
หายากมากแพงด้วย
ปลาไหลสะแงะ
แต่ไม่กล้ากินว่ะ
โอ้ย
ครับ มากินเร็ว
เจอเกนอ่ะ
โอ้ใส่เสื้อเกรซโอ้โห กระแตว่ะ
อ้าว แย่งกับพี่ไปใส่ ไม่ได้เลยมา ไม่กินจุ่นหรอกมันจะไปกินจุ่นกิน
กินกุ้ง
กุ้งเหรอ
จุ่น กินจุ่นอะไรกินจุ่น
จะให้ลูกหน่อย เอาล่ะพี่น้องจ๋าสไปแล้วมันยาวแล้วคลิป
กินจุ่น
นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
กินจุ่นอะไร
เอาไว้พอกันคลิปใหม่เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เอาแล้วเว้ย